จับคู่ไมค์ wireless Saramonic แบบ manual ฉบับง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก โดยปกติแล้วไมค์ wireless Saramonic แทบทุกรุ่นจะจับคู่อัตโนมัติค่ะ แค่เปิดเครื่องก็สามารถใช้งานได้ทันที แต่การจับคู่แบบ manual เนี่ยจะช่วยในกรณีที่เราเจอสัญญาณเดิมไม่เสถียรหรือว่าเราต้องการจับคู่กับไมค์ wireless เซตอื่นที่เป็นรุ่นเดียวกันค่ะ ซึ่งไมค์ wireless ที่รองรับการจับคู่แบบ manual เนี่ยก็จะเป็นไมค์ 2.4 กิกะเฮิรตซ์หรือว่าไมค์ที่ไม่มีหน้าจอแสดงสถานะ อย่างเจ้าตัว Saramonic Blink 500 T4 ตัวนี้ก็รองรับการจับคู่แบบอัตโนมัติ แล้วก็ยังรองรับการจับคู่แบบ manual ด้วย เพียงแค่เราทำการ pairing ในตอนที่ไมค์ wireless กำลังปิดการทำงานอยู่ จากนั้นกดปุ่ม power ที่ตัว RX แล้วก็ตัว TX ค้างเอาไว้พร้อมกันจนกว่าไฟจะกระพริบ 3 ครั้ง ทีนี้นะคะก็จะ pairing สำเร็จแล้วเราสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุดเลย ใครที่เจอปัญหาสัญญาณเดิมไม่เสถียรลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ